สวัสดีครับ
ครับสสวัสดีครับท่านอาจารย์ทั้งสามครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับแนะแนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายสุชาติ ดวงดีครับ
อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุหกสิบห้าแล้วครับ
มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
สิงห์บุรีครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่สิงห์บุรีขายปลาช่อน
ก็ รับจ้างครับก็เก็บขยะด้วยครับก็ทำทุกอย่างครับที่เขาจ้างครับผม
ครับ แล้วเพราะอะไรถึงมาประกวดไมค์ทองคำครับ
ก็ชอบร้องเพลงครับแล้วก็ อยากออกทีวีครับ
<laughs> อ่ะวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
จดจดหมายฉบับสุดท้ายครับ
อุ้ยเพลงนี้เขากำลังกลับมาดังเลยนะตอนหน้ากากทุเรียนเอามาร้องในรายการ The Mask น่ะ
ครับก็เป็นไอดอลผมเลยครับคุณเกษมคมสันครับ
อ๋อเป็นไอดอลด้วย
ครับผม
อ่าฮะวันนี้จะร้องเพลง จดหมายฉบับสุดท้าย
ครับผม
ของเกษมคมสันนะเดี๋ยวร้องจบแล้วค่อยมาคุยกันนะ
ครับผมครับ
แม้นหากเธอได้อ่านจดหมาย จบลงแล้วทำลายเผาจดหมายก็ตามใจ เธอ อย่าเก็บเอาไว้ ให้แฟนน้องมาอ่านเจอ ภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเผลอให้เขาเจอจะหวาดระแวง ฉัน ไม่มีหรอกคำอวยพร ไม่มีแม้คำวอนชมบางอ่อนให้มันกินแนง อย่าได้กังวล คนจนที่กินข้าวแกง ไปเถิดไปกินของแพงนอนนุนใบแดงให้มันสา ใจ ภาพถ่าย จดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหาย หลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไป ฉันจูบน้ำตาชลายโปรดอภัยเธอนะควันตา นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดน้องพงา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ ขอให้โชคดีเถิดนา ขออำลาเถิดด้วยเสียง เพลง
คุณร้องเพลงได้ดีขนาดนี้ คุณเป็นใคร
ครับ ผมก็ชื่อนายสุชาติครับ ดวงดีครับ
คุณร้องเหมือนต้นฉบับเลย
ครับ ก็คนก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ เพื่อนๆในวงเวลาไปสังสรรค์กันก็บอกว่าผมเสียงคล้ายครับ
เสียงคล้าย
ครับ ไม่ได้คล้ายอย่างเดียวครับ หน้าตาก็คล้ายเขาว่างั้นครับ
ผมยังจำภาพของคุณเกษมคมสันได้ดี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆเพราะว่าเกษมเนี่ยเป็นเพื่อนนะแต่เพื่อนรุ่นน้องผม
ครับ
ผมจำภาพของคุณเกษมคมสันได้มีครั้งหนึ่งที่เราไปแสดงงานกันที่ลพบุรี
น้ำ น้ำ
แล้ววันนั้นน่ะฝนตก ฝนตกหนักมากๆแล้วเกษมคมสันเนี่ยก็หัวแบบคุณอย่างเงี้ยฮะ ก็หวีผมแต่งหน้าแล้วตีกระบังชะเง้อมางี้
ครับ
แล้วหลังคาก็น้ำขังฮะเด็กก็เอาไม้ไปกระทุ้ง เพื่อที่จะไล่น้ำฝนดันเอาทางแหลมๆกระทุ้ง แล้วน้ำร่วงมาที่เกษมคมสันจากชมทรงผมตั้งๆนะฮะลู่มาปิดหน้าขนาดนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาหล่อมากแต่เขามีคุณเป็นพ่อเขาหรือคุณเป็นใคร
ครับก็ ผมก็เป็นเขาเนี่ยนะครับ
คุณคือ
เกษมคมสันครับครับ
เกษมคมสัน
ขอขออนุญาตเอาหนวดออกได้ไหมพี่ โอ้ยพูดไปแล้วตึงเราก็ร้องไปก็กลัวหนวดหลุดนะฮะขออนุญาตนะฮะพี่สุครับกุลาครับผม
เอาเอา
จ้าจ้า
อันนี้คือต้องขอบคุณเมคอัพ เวลาเล่นหนังเล่นละครถ้าติดหนวดเนี่ยพูดก็จะไม่ธรรมชาติ ปกติเกษมเนี่ยเขาร้องหน้าเวทีเขาร้องดีมาก แต่วันนี้มันมีความรู้สึกว่ามันตึงหนวดตึงเคราเอาตายตายเสม
แล้วหน้าก็แต่งให้ดำด้วยเหรอ
ทุกอย่างอะพี่เอ้ยทั้งตัวให้ฮะทั้งหัวด้วยฮะ
หัวด้วยตัวด้วยมือไม้เขาทำหมด
เออ
และนี่คือเวิร์กพอยต์ฮะ
แล้วก็ว่าเอ๊ะมือไม้ก็ไหม้หมดเลยแล้ว
เขาเขาไม่ต้องเอาออกก็ได้มั้งเอาไหนๆเอาออกแล้วก็เอาออกก็ได้ ตาเตอนะฮะ
ทุกอย่างครับตอนนี้พี่โน้ตก็มีสามคนสี่คนและยืนข้างๆผมนะฮะ
ตานี่ก็ใส่เป็นคนตาถั่วเลยหน้าเคี้ยวมากเลยตาเขาอย่างนี้ใช้ว่าแมวเก้าชีวิตได้ไหมผมว่าใช้คำว่าแมวเก้าชีวิตได้เพราะว่าเกษมคมสันเนี่ยเป็นนักร้องที่เพลงเนี้ยโด่งดังมาก